สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาพบกันในเรื่องการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะคะ เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะได้เรียนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม แต่ครั้งนี้เราจะไม่ได้เรียนโปรแกรม Scratch นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับโปรแกรมที่เป็นการเล่นเกม เป็นการเล่นเกมแล้วสามารถเขียนโปรแกรมไปได้ด้วย เป็นการพัฒนาการเขียนโปรแกรมจากการเล่นเกม อ่าเด็กๆ คะ เด็กๆ คุ้นหน้าคุ้นตา อ่า Angry Bird ตัวนี้ไหมคะ กับหมูเขียว ในระดับชั้นป สอง เด็กได้เรียนเกี่ยวกับเกมนี้นะคะ เป็นเกมที่ใช้ อ่า การเขียนโปรแกรมนะ มาช่วยในการให้ Angry Bird เนี่ยมันเดินไปหาหมูเขียวนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนกับโปรแกรมนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือเขาเรียกมันว่า code dot org เป็นเว็บไซต์นะคะที่เราสามารถเข้าไปเล่นเกมได้ฟรีนะคะ ซึ่งจะมีกล่องคำสั่งอยู่ทั้งหมดที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด ห้า อย่างดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือไปข้างหน้า คือเป็นการสั่งให้ตัวละครของเราเนี่ยเดินไปข้างหน้าหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งคือหนึ่งช่อง หันซ้ายหนึ่งครั้ง อ่า คำสั่งหันขวาก็คือสั่งให้มันหันขวาหนึ่งครั้ง คำสั่งทำซ้ำ อ่า ทำซ้ำแล้วก็มีเครื่องหมายอะไรเอ่ย อันนี้นะคะ คำสั่งอันนี้นะคะ ก็คือคำสั่งที่สั่งให้มันทำงานตามจำนวน ตามจำนวนอะไร ตามจำนวนที่เรากรอกลงไปในนี้ นี่ ในนี้เราสามารถกรอกตัวเลขลงไปได้ว่าเราจะใส่ตัวเลขอะไร สมมุติเรากรอกไปห้า มันก็จะทำงานห้าครั้ง อ่ะ ทีนี้มาดูคำสั่งต่อมานั่นคือการทำซ้ำจนกว่า คำสั่งนี้นะคะ เป็นการทำซ้ำวนซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเป็นไปตามเงื่อนไข อ่ะ คราวนี้เรามาดูทีละคำสั่ง อ่ะ เรามาดู Angry Bird ตัวนี้ก่อนนะคะ เราจะสั่งให้มันเดินไปข้างหน้าไปหาหมูเขียว เราก็ต้องใช้คำสั่งอะไรคะ ที่สั่งให้มันเดินไปข้างหน้าก็คือคำสั่งไปข้างหน้านั่นเอง เราจะใช้กี่กล่องล่ะคะเด็กๆ เราต้องใช้กี่กล่อง อ่า เราจะต้องใช้หนึ่งกล่องต่อหนึ่งช่อง เรามานับดูสิคะว่า อ่า Angry Bird สีแดงต้องเดินกี่ช่อง จนกว่าจะไปถึงหมูเขียว เราก็มานับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งหมดห้าช่อง แสดงว่าเราต้องใช้คำสั่งไปทางข้างหน้ากี่ กี่กล่องคะ อ่า ห้ากล่องนั่นเองก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี้ เราก็เอามาเรียงต่อกันห้ากล่องแบบนี้ นกแดงหรือ Angry Bird ก็จะเดินมาหาหมูเขียวก็จะได้ทำร้ายหมูเขียวไปนะคะ ทีนี้เรามาดูที่คำสั่งทำซ้ำคำสั่งทำซ้ำเนี่ยเป็นการสั่งให้คำสั่งที่อยู่ด้านในตรงนี้เนี่ยทำงานซ้ำตามจำนวนรอบที่เรากำหนดอ่ะเรามาดูตัวอย่างกันเลยอ่ะหมูเขียวตัวนี้ต้องเดินไปกี่ช่องนะลูกห้าช่องใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเมื่อกี้เราใช้คำสั่งไปข้างหน้ากี่อันห้าอันเราใช้คำนี้ไปข้างหน้าห้าอันแต่คราวนี้เราอยากให้โปรแกรมของเราสั้นลงการเขียนโปรแกรมที่ดีเราต้องเขียนให้สั้นแล้วก็ใช้บล็อกคำสั่งให้น้อยที่สุดอ่าเราจึงต้องมีการใช้คำสั่งทำซ้ำมาช่วยอ่ะคำสั่งทำซ้ำก็จะสั่งงานคำสั่งที่อยู่ด้านในเนี่ยทำงานซ้ำตามจำนวนครั้งที่เรากำหนดทีนี้เราอยากให้ Angry Bird สีแดงมันเดินไปหาหมูเขียวมันต้องเดินทั้งหมดห้าช่องใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราก็เอาคำสั่งทำซ้ำนะคะมาต่อตรงนี้แล้วเราก็กำหนดจำนวนครั้งให้มันห้าครั้งเพราะเราอยากให้มันเดินมาใช่ไหมมันก็มีทั้งหมดห้าช่องแล้วเราเอาคำสั่งที่เราต้องการให้มันทำซ้ำเนี่ยก็คือคำสั่งไปข้างหน้าแล้วก็มาใส่ข้างในแบบนี้ทีนี้นกแดงของเราก็จะเดินมาถึงหมูเขียวของเราได้อ่าโดยใช้คำสั่งทำซ้ำก็ใช้ทั้งบล็อกทั้งหมดสามบล็อกนั่นเองซึ่งสั้นกว่าคำสั่งนี้ไหมคะเออสั้นกว่ากันมากนะคะเออทีนี้เรามาดูอีกคำสั่งหนึ่งก็คือทำซ้ำจนกว่าจะเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดอ่ะเรามาดูตัวอย่างกันตัวอย่างนี้นะคือซอมบี้ตัวนี้นะคะก็จะเดินไปกินดอกทานตะวันเราก็ต้องสั่งให้มันเดินไปข้างหน้าใช่ไหมลูกเดินไปข้างหน้าถ้าอยากให้มันเดินไปข้างหน้าต้องใช้คำสั่งอะไรคะอ่าคำสั่งไปข้างหน้านั่นเองแต่ทีนี้สิ่งที่ซอมบี้ต้องการอะไรคือคืออะไรคะลูกดอกทานตะวันซึ่งดอกทานตะวันทานตะวันอยู่ต่อหน้ามันไหมลูกอ่าอยู่ต่อหน้ามันเราก็ต้องสั่งให้มันเดินไปข้างหน้าไปเรื่อยๆจนกว่าจะเป็นเงื่อนไขเป็นไปตามที่ต้องการสิ่งที่ต้องการคือดอกทานตะวันเราก็เอาคำสั่งทำซ้ำจนกว่านะคะมาต่อตรงนี้แล้วเราก็คำสั่งที่เราต้องการอยากให้มันทำซ้ำก็คือคำสั่งไปข้างหน้าเราก็มาใส่ด้านในแบบนี้มันก็จะทำงานมันก็จะทำงานโดยที่ซอมบี้ตัวนี้จะเดินไปข้างหน้าไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะไปเจอดอกทานตะวันนั่นเองคราวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทดลองเขียนโปรแกรมนะคะโดยใช้เว็บไซต์ code dot org อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะสาธิตวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม code dot org นะคะเด็กๆ สำหรับวิธีการเข้าใช้งานเว็บไซต์ code dot org นะคะสำหรับวิธีการเข้าไปเล่นเกมในเว็บไซต์นี้ ให้เราไปที่เว็บไซต์ Google ค่ะ เป็นอันดับแรก หรือถ้าใครไม่มี Google นะคะ ให้เข้าไปที่สิ่งที่สามารถเข้าใช้อินเทอร์เน็ตของเด็กได้ เป็นเว็บไซต์ที่สามารถเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะคะ พอเราเข้ามาแล้วให้เราพิมพ์คำว่า code dot org อ่ะ dot ก็คือจุดนั่นแหละ อ่ะ ให้เด็กๆนะคะ กด stop วิดีโอไว้แล้วก็พิมพ์ตามนี้ อ่ะ โอเค เด็กๆน่าจะพิมพ์เสร็จแล้ว แล้วเราก็กดค้นหานะคะ กด enter ลงไป ทีนี้มันก็จะขึ้นมาหน้าจอแบบนี้ พอมันขึ้นมาหน้าจอแบบนี้แล้วเนี่ย ให้เรากดไปที่อันแรกเลยค่ะลูก กดไปปุ๊บ อ่ะ อันดับแรกนะคะ ของใครขึ้นมาเนี่ย มันจะให้เราเลือกภาษาก่อน มันจะขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษ แล้วมันก็จะให้เราเลือกภาษา เราก็เลือกเป็นภาษาไทย พอเราได้เป็นภาษาไทยแล้ว แล้วให้เรากดไปที่เริ่มต้นการเรียนรู้กันเลย มันก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ค่ะเด็กๆ ให้เราเลื่อน เลื่อนขึ้น เลื่อน แล้วเราก็ไปเลือกที่คอร์สสาม คอร์สสามนะ เป็นรูปซอมบี้ พอเรามาหน้าจอของคอร์สสามนะคะ เราไปที่บทที่สอง เขาวงกตอันนี้นี่เอง แล้วเราก็เลือกที่หมายเลขหนึ่ง พอเลือกหมายเลขหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะเข้ามาที่เกมของการช่วยซอมบี้ไปกินดอกทานตะวันนะ ช่วยซอมบี้ให้ไปกินดอกทานตะวันได้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องเขียนโปรแกรมเนาะให้ช่วยให้ซอมบี้ไปหาดอกทานตะวัน มีคำสั่งอะไรบ้างเนี่ย มีไปข้างหน้า หันซ้าย หันขวา อ่ะ แล้วเขายังบอกอีกนะคะว่า พื้นที่ทำงานนี้ให้ใช้บล็อกคำสั่งแค่สี่บล็อก อ่ะ เราต้องมานับก่อนใช่ไหมลูกว่า ซอมบี้ต้องเดินไปข้างหน้ากี่ครั้งถึงจะถึงดอกทานตะวัน กี่ช่องลูกเนี่ย อ่ะ มีทั้งหมด สามช่อง แสดงว่าต้องใช้ไปข้างหน้ากี่บล็อกคะ อ่ะ สามบล็อก แล้วก็มาวาดต่อกัน เอามาเรียงต่อกัน เลื่อนมาสามอัน พอได้แล้วเราก็กดเริ่ม อ่า มันก็มากินดอกทานตะวัน อ่า มันก็บอกว่ายินดีด้วยนะคะ คุณทำ อ่า ด่านที่สี่นะคะ มาดูด่านที่สี่นะคะ ด่านที่สี่มีคำสั่งอะไรเพิ่มมาลูก คำสั่งทำซ้ำนั่นเอง ซึ่งมันจะทำซ้ำตามจำนวนที่เรากรอกตัวเลขลงไป อ่ะ ทีนี้ ซอมบี้ต้องเดินไปกินดอกทานตะวันเนี่ย กี่ช่องลูก นับช่องสิ อ่า ห้า ช่องนั่นเอง เราก็เอาคำสั่งทำซ้ำเข้าไป เพราะเราอยากให้มันทำงานแบบทำซ้ำ เพราะว่าพื้นที่ทำงานเขาบอกว่ากี่ กี่บล็อก สามบล็อกเนี่ย เขาบอกว่าให้ใช้แค่สามบล็อก ถ้าเราไม่ใช้คำสั่งไปทำซ้ำ เราก็ใช้ไปข้างหน้าห้าอันใช่ไหม มันเกินสาม มันเกินที่เขากำหนดไว้ ถามว่ามันไปถึงดอกทานตะวันไหม มันก็ถึง แต่ว่ามันเกินนะ เราก็ลบออก เราก็ลบออก แล้วก็เอาทำซ้ำมาใช้แทน มันก็จะเขียนสั้นกว่าเดิม อ่า มันก็จะทำงานเหมือนกันเลย แต่มันก็ใช้คำสั่งแค่สามบล็อก มันก็เดินไปข้างหน้าห้าครั้ง แล้วก็ไปกินดอกทานตะวันได้ อ่า เราก็ไปต่อกันเลยค่ะ อันนี้ยากขึ้น ยากขึ้นนะ อ่า อันดับแรกเราต้องใช้คำสั่งอะไร มันต้องไปข้างหน้าทั้งหมดกี่ช่อง สี่ช่อง เราต้องใช้ เราใช้คำสั่งทำซ้ำได้ไหมคะ ถ้าอยากให้มันเดินไปข้างหน้าสี่ช่อง อ่า ได้เหมือนกัน แล้วก็ทำซ้ำไปก่อน แล้วเราก็เอาไปข้างหน้าไปใส่ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายอะไรเอ่ยเป็นเลขสี่ อันนี้เราก็มาดูก่อนว่ามันจะเดินไปถึงไหน อ่ะ เราก็มาเดินดูก่อนนะคะว่ามันจะเดินไปถึงไหน อ่า มันเดินมาถึง มันเดินมาถึงหัวมุมตรงนั้น เราต้องสั่งให้มันหันซ้ายหรือหันขวาคะ อ่า หันขวา เราก็หันขวามาใส่ทีนี้ หันขวาเสร็จแล้ว พอหันขวาเสร็จแล้ว ซอมบี้ต้อง ต้องเดินไปข้างหน้าต่ออีกกี่ช่องคะ อีกกี่ช่องคะ นับดูซิ จนกว่าจะถึงดอกทานตะวันให้นับที่ช่องสีเขียว ห้า ช่อง แสดงว่าต้องเดินไปข้างหน้า ห้า ครั้ง ใช้คำสั่งอะไรดี ใช้คำสั่งทำซ้ำ แล้วก็ไปข้างหน้ามาใส่ข้างในแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายอะไรเอ่ยเป็นเลขห้า อันนี้เราก็มากดเริ่มโปรแกรมของเราดู อ่า มันก็มากินดอกทานตะวันแล้วนะคะ อ่า ด่านที่เก้านะคะ อันนี้ง่ายมากนะคะ ให้มันทำซ้ำจนกว่าเงื่อนไขจะเป็นจริงใช่ไหม เงื่อนไขคือให้ไปเจอดอกทานตะวัน เราก็เอานี้เข้ามา แล้วก็คำสั่งอะไร ใส่เข้าข้างในคะ ไปข้างหน้านั่นเอง แล้วก็กดเริ่ม อ่า มันก็กินดอกทานตะวันนะคะ แล้วก็ไปต่อกันเลย คราวนี้นะคะ เราจะต้องทำยังไง ใช้คำสั่งแค่ห้าบล็อก มันบอกใช้คำสั่งแค่ห้าบล็อก อันดับแรกต้องหัน หันอะไรอะ หัน หันซ้ายหรือหันขวาคะเด็กๆ หันขวา อ่ะ ไหนลองดูก็ได้ อ่า ไม่ใช่หันขวาต้องเป็นหันซ้ายนะคะ หันซ้าย เราลองดูได้นะคะเด็กๆ อ่า หันซ้ายนะคะ
Brains.
อ่า มันจะหันซ้าย ทีนี้มันจะต้องเดินไปข้างหน้ากี่ช่อง สองช่อง เดินไปข้างหน้าสองช่อง แล้วก็หันซ้ายอีก มาถึงตรงมุมมันก็ต้องหันซ้ายอีก ก็เดินไปข้างหน้าสองช่องอีก ก็ต้องหันซ้ายอีก ก็เดินไปข้างหน้าสองช่องอีก มันเป็นการทำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ ทำซ้ำสามคำสั่งนี้ไปเรื่อยๆ เราก็สามารถใช้คำสั่งทำซ้ำจนกว่าเงื่อนไขจะเป็นจริงเนี้ยแทนได้ แทนที่เราจะเขียน อ่า ซ้ำๆไปเรื่อยๆนะคะ
Brains.
เนี่ย เรามาดูผลการทำงานของมัน นี่มันก็จะทำซ้ำไปทั้งหมด อ่า ไปเรื่อยๆนะคะ จนมันจะเจอดอกทานตะวัน อ่า อันนี้นะคะ มีการทำซ้ำอีกแล้ว ทำซ้ำไปจนกว่าจะเจอดอกทานตะวันเอาไปใส่เลย อันดับแรกนะคะ ให้มันอะไร เดินไปข้างหน้า แล้วก็ไปข้างหน้าไปใส่ข้างใน ทีนี้ไปข้างหน้าแล้ว เราต้องหันอะไร หันขึ้นไปข้างบน หันซ้าย หันซ้ายแล้วก็ต้องเดินขึ้นไปข้างบนอีกใช่ไหม หนึ่งช่อง ก็เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้าแล้วมาถึงตรงมุม แล้วก็ต้องสั่งให้มันหันอะไร หันขวา เรามาลองดูกันนะคะเด็ก
Brains.
ๆ อ่า มันก็จะเดินไปถึงดอกทานตะวันนะคะ อ่า มันจะทำงานทำซ้ำคำสั่งทั้งหมด สี่คำสั่งนั่นก็คือ ไปข้างหน้าหนึ่งช่อง พอไปข้างหน้าแล้วมันก็หันซ้ายขึ้นไปข้างบน พอไปเจอตรงมุมอีกมันก็หันขวาแล้วก็เดินไปข้างหน้า ทำซ้ำไปเรื่อยๆ สี่คำสั่งนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะไปเจอดอกทานตะวันเนาะ เพราะว่าคำสั่งทำซ้ำเนี่ย เราสามารถสั่งให้มันทำซ้ำได้มากกว่าหนึ่งคำสั่งนะคะ อ่า คราวนี้นะคะ เรามาดูคำสั่งที่สิบสาม มาดูด่านที่สิบสาม ด่านที่สิบสามเนี่ยยากเลยนะคะ ยากเลย เราก็ต้องมีการทำซ้ำอีกนะคะ มันต้องหันอะไรเอ่ย หัน หันขวาหรือซ้าย แล้วก็เดินไปข้างหน้ากี่ช่อง สองช่อง แล้วก็มาใส่สองช่อง แล้วก็ต้องหันอะไร หันซ้าย อ่ะ เรามาลองดูกัน
Brains.
อ่า มันก็จะทำซ้ำนะคะ อ่า มีอะไรผิดพลาด มีอะไรผิดพลาด จริงๆแล้วต้องเดินไปข้างหน้ากี่ช่อง อ่า สามช่อง แต่เอ๊ะ มันมีบล็อกคำสั่งที่เกินมา เดี๋ยวลองมาลองแก้ไขปัญหานี้กันดูนะคะ อ่า เดี๋ยวครูลองเอาบล็อกนี้ออกแล้วเราก็เริ่มใหม่ดู
Brains.
อ่า เห็นไหม อ่า ถ้าเราเกิดข้อผิดพลาดนะคะ ก็ให้เราดูทีละคำสั่งนะคะว่ามันเกิดอะไรผิดพลาดนะคะ